ดวงชะตาของท่านที่เกิดในราศีกันย์ ประจำเดือนธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ราศีกันย์เดือนนี้เป็นเดือนที่มีความก้าวหน้าเรื่องการงานเข้ามาอย่างต่อเนื่อง และยังมีข่าวดีที่ส่งผลข้ามไปจนถึงปีหน้าด้วย แม้ว่าราศีของคุณจะมีพระราหูเข้ามาในดวง แต่พระราหูก็ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด กลับส่งผลดีต่อดวงของคุณโดยเฉพาะงานที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศ ออนไลน์ รวมไปถึงการค้าขายและการเริ่มต้นธุรกิจใหม่ ดวงดาวล้วนแล้วแต่ทำให้เกิดข่าวดี อย่างไรก็ตามก็ต้องฝากให้ระมัดระวังเรื่องการสื่อสารและคำพูดสักนิดนึง เพราะดวงในเดือนนี้มีประเด็นดราม่าเกิดขึ้นได้ง่ายๆ อาจจะเกิดความเข้าใจผิดกันระหว่างคุณกับเพื่อนร่วมงาน ลูกค้า หรือว่าเจ้านาย ดังนั้นขอให้หลีกเลี่ยงคำพูดแนวเสียดสีประชดประชัน แต่หากมองกันในเชิงภาพรวมเรื่องอื่นๆ เดือนนี้ก็ยังเป็นจังหวะดวงที่ส่งผลดีสำหรับราศีของคุณ เรื่องการเงินมีข่าวดีส่งท้ายปี ในเชิงรายได้ประจำ คุณเป็นราศีที่มีลุ้นปรับเปลี่ยนรายได้ไปในทิศทางที่ดีขึ้น มีสวัสดิการชีวิตที่ดีขึ้น มีความมั่นคงทางการเงินมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้เงินที่รอคอยอยู่ก็มีโอกาสจะได้โดยเฉพาะรายได้ที่มาจากที่ไกลๆ เช่น เงินจากลูกค้าแดนไกล นอกจากนี้ลูกหนี้ต่างจังหวัดจะเป็นเงินที่ได้กลับคืนมาในช่วงนี้ ไม่เพียงเท่านั้นในเชิงโชคลาภก็มีเข้ามาให้ได้ลุ้นเช่นเดียวกัน ถือเป็นข่าวดีที่เข้ามาแบบฟลุกๆรับปีใหม่เลยก็ว่าได้ จังหวะดวงดาวความรักของคุณอยู่ในเกณฑ์ที่ใช้ได้เลยทีเดียวใครที่ยังโสดและกำลังมองหาความรักครั้งใหม่ รับปีใหม่เดือนนี้ก็มีโอกาสดีเข้ามา แต่ก็ควรใจเย็นสักนิด เพราะความใจร้อนวู่วามในภาวะดวงแบบนี้ บางครั้งอาจส่งผลให้ต้องมานั่งผิดหวังเสียใจได้ในภายหลัง แนะนำให้ค่อยๆคบ ค่อยๆศึกษากันไป หรืออาจขอให้เพื่อนช่วยดูแลเลือกก็ได้ เชื่อว่าจะส่งผลให้เกิดข่าวดีตามมาในอนาคต ส่วนในคนที่มีคู่อยู่แล้วดวงดาวไม่น่าเป็นห่วง ความรักของคุณยังคงมีความมั่นคงต่อกันเป็นอย่างดี ส่วนในเรื่องของสุขภาพต้องขอฝากเตือนเล็กน้อย โดยเฉพาะโรคภัยไข้เจ็บที่เกี่ยวข้องกับกระเพาะอาหาร ลำไส้ ระบบย่อยอาหาร เพราะอาจมีปัญหาเกิดขึ้นได้ง่ายในช่วงนี้ หากจะเดินทางท่องเที่ยวในช่วงวันหยุดเทศกาล ก็ต้องดูแลเอาใจใส่เรื่องอาหารการกินสักนิด